โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้ ผมจะมีทริปไปไม่ใช่มีทริปไปผมไปเชียงรายคนเดียวนะฮะ ก็ จะมาเซ็ตรถกันก่อนนะครับนะ ก็ขออภัยที่ถือกล้องเอียงนะต้องถือแบบนี้ใช่ไหม โอเคเนาะ ก็เป็นการทดสอบกล้องอีเคนนะครับ ในลงช่องนะฮะ โอเคสำหรับผมว่าเดี๋ยวขอกลับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคผมว่า ตอนนี้ผมว่า โซ่ของผมมันรู้สึกว่ามันจะยานนิดนึงนะ ไม่นิดแล้วแหละนะฮะ ผมว่าจะปรับก่อนออกไปนะครับ เวลาเราขับรถไกลๆเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นได้เนาะ แต่ผมว่า จะเอาให้มันเพอร์เฟกต์ไปเลยดีกว่าตั้งโซ่ดีกว่านะฮะ เผื่อขับแบบกลางทางแล้วก็โซ่หย่อนโซ่ขาดโซ่หลุดโซ่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับนะโอเคนะเดี๋ยวขอตั้งโซ่แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะออกจากเชียงใหม่ไปลำพูนนะฮะ โอเคเนาะ โอเคก็ตั้งมันพอควรเนาะ โอเคนะครับ เช็คเบรกเช็คอะไรให้เรียบร้อยเนาะ
คลิปนี้เอาเวฟ110ไปนะครับนะ ถุงมือรองเท้าผ้าใบใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคกางเกงขายาวพร้อมไป let's go ลุยกัน ผมจะยืนพื้นประมาณ 80-90 นะครับ ไม่เร็วมากเนาะโอเคไปดูกัน
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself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 .
ไปกันครับทุกคน
I'm not a puppet. Let me be myself.
เดี๋ยวเราตามทางเลยนะ โอเคข้างหน้าเป็นด่านตรวจโควิดนะครับนะทุกคน เราไม่ต้องกลัวนะเรามีอะไรถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับนะ โอเคพี่ นะครับเราจะเข้าด่านไปแบบชิวๆเลยนะครับมอไซค์ตรวจไม่ตรวจไม่รู้ เราต้องตรวจแหละ นะครับนะ นี่เราเมาก่อนนะครับนะเดี๋ยวจีแป๊บนึง ตรวจไหม อ้าวไม่ตรวจ เจ้าหน้าที่ก็พร้อม standby นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ยิงยาวไป เรื่อยๆนะครับจนถึง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันที่ ปั๊มบ่อหินนะปตท.บ่อหินเนาะโอเค เดี๋ยวขอ พัก เว้นช่วงไว้ก่อนนะครับเพราะว่า แบตกล้องกับเมมยังเล็กอยู่นะครับนะ อัดนานมากไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะผม ไปอยู่ แยกอะไรนะ สันกลางหรือเปล่าไม่รู้นะครับใช่แล้วตำบล สันกำแพงตำบลสันกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับไม่รู้ว่ากล้องวันนี้จะมุมยังไงนะ ก็มาได้เช็คอะไรก่อน ก็รีบนะครับโอเค เหลืออีก27 กิโล นะครับไปกัน let's go 2 กิโลเราเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอพักคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยอัดต่อนะครับเพราะว่า ไม่มันเต็มไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ถึงที่ วัดบ้านม้านะฮะ บ้านม้าเนาะโอเค แข้งปวดขาตอนนี้เราอยู่เซเว่นนะครับนะ จอดพักรถก่อนแป๊บนึงใกล้ถึงที่หมายเราแล้วนะครับ ก็น้ำมันเติมมา50 บาท ก็ลดไป1 ขีดนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอพักแป๊บนึงซื้อน้ำกินน้ำกินท่าก่อนนะครับนะโอเค ก็ซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหม โอเคว่า ครั้งแรกนะเนี่ยที่มาลำพูนก็เจอคนเดียวนะฮะ โอเคถุงมือไม่ใส่แล้วใกล้ๆนี่เองอีก 1.5 กิโลเมตรนะครับ โอเค ตามทางเรื่อยๆใช่ไหมใช่แล้ว โอเคก็ตอนนี้ขากลับนะครับโอ้โห เวลาอะไรไม่รู้เหงื่อแตกหมดเลยร้อนนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ถนน หมายเลข1147นะ อ๋อโอเคอ๋อมาโผล่บ้านที่นะบ้านที่สันกำแพง โอ้โหใกล้นะเนี่ย บ้านที่สันกำแพงโอ้โหมันมีเสาทางกำแพงหรือเปล่า บ้านที่อ๋อเอ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่เขตไหนวะดูแมปแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันใกล้จังเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ใกล้จริง
Gotta save me from myself.
45 กิโลถ้าขับแบบนี้เรื่อยๆก็ไปได้นะ โอเคนะดีกว่าเอาถนนใหญ่แล้วกันแต่ก็ต้องระวังชาวบ้านนะทุกคน
I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. Cycle now, what's it coming down? I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I just wanna feel alive.
เส้นทางนี้ยังไม่เคยมานะมาครั้งแรกนะฮะ แล้ว มาครั้งแรกแล้วก็มาคนเดียวด้วย ตอนนี้น้ำมันเราก็เหลืออยู่เยอะอยู่นะครับ โอเคตรงไปตามทางเรื่อยๆ ความเร็วตอนนี้ก็อยู่ 50-60 ประมาณนี้เนาะ โอเคก็ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วมาทางลัดเมื่อกี้มาโผล่ที่แม่ออนใต้นะครับ ก็ แป๊บหนึ่งแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงแล้ว นะครับมาแป๊บเดียวอ้าวถึงเชียงใหม่เฉยเลย จำทางที่เรามาตอนแรกๆได้ไหมโอ้โหนั่นนี่แบบกว่าจะถึง ยิงยาวๆนะแต่ตอนนี้เรารู้ทางตรงนี้แล้วแหละนะเพราะว่าผมเคยมาแล้ว มันไปโผล่ตรงแม่ออน แล้วมันอยู่ทางตอนนั้นเป็นทางสามารถกลับบ้านได้นะ โอเคเนาะ โอ้โหอะไรวะ โอเคก็ มาทางนี้เร็วกว่า เยอะเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขอขับรถแป๊บนึงอะไรไม่รู้เข้าใจแล้ว ชอบเข้าใจตอนอัดคลิปนะ
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์ครับฮาร์เลย์ดูฮาร์เลย์หน่อย เย็ดแค่โอ้โหฮาร์เลย์ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว GPS แม่งพามามั่วหมดเลย ถนนอะไรเนี่ย 4041 เป็นซอยหรืออะไรไม่รู้ จริงๆ ผมเคยมานะ แต่มันมาอีกทางนึงได้อะ แต่ตอนนี้มันก็พาผมไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ โผล่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โผล่ที่ไหนเนี่ย อีกแล้วเหรอ ไม่นะ ขนลุกอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห แต่ท่านี้มันโล่งจริงนะเนี่ยทุกคน โอ้โห โล่งมาก เดี๋ยวโค้งระวัง โอ้โห สวยนะเนี่ย เฮ้ย โล่งจริง โล่งจริง เชดถ่ายหนังได้เลยเนี่ย แต่เราขับรถก่อน แล้วก็โผล่ในที่ตรงไหนก็ไม่รู้ โค้งเบาๆ ระวัง โอเค มาโผล่แถวไหนวะ อ๋อ โผล่ไหนเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ห้วยแก้ว แม่ออน แม่ออนห้วยแก้วนะครับ สรุปคือทางที่เราไปเมื่อกี้ คันเขียวนั่น คือ GPS พาเราอ้อมไงนะครับ ผมก็เลยยิงมาเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ดีกว่า เนี่ย บ้านห้วยแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตรงไป เราไม่เลี้ยวนะครับ นี่ไง บ้านห้วยแก้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราขับตามทางไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้น้ำมันก็เหลือครึ่งถัง จากเติมตอนเช้านะ 50 บาท ก็เหลือครับ เงินแม่หลวง ยังไงวะ เงินแม่หลวง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ปั๊มพีทีนะ ขอชิวลงก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้แมงเยอะครับ เนี่ย ปั๊มพีที สวัสดีชาวห้วยแก้ว อ๋อ อ๋อสวยเลย สวยเลย อ้าวก็ตอนนี้อยู่แม่ตาดินแล้วจะถึงแล้วจะถึงบ้านเราแล้ว ขับมาก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับนะอยากให้ดูวิวสวยๆจากแม่ตาดินนะ นี่บ้านหลังโคตรใหญ่ดู ไม่ใช่หลังโคตรใหญ่บ้านหลังก็พอดีอยู่แต่ดูสวนเขาดิ ใหญ่เวอร์โอ้โหนึกว่าเกม Stardew นะครับตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นๆละเย็นๆขึ้นมาละ ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight.
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงกลุ่มแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเราเข้าบ้านก่อนเนาะใครที่ชอบก็ติดตามต่อไปว่าเราจะไปไหนกัน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผม